สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
พากันห่อขนมมกพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ทางเลยสิเอานาคูบยังคูบอันใจมักผ้าเอาวะคูดอันใจขนม
หัวเลย นี่น้ำอันนี้ก็ได้นี่น้ำอันนี้
เดี๋ยวข่าว
โอ้ยพัน
ขี้มือล้วน
ใหญ่นะเด้อขี้ได้
เฮ็ดชิ้นน้อยบ่จะงามบ่ มันได้ร้อยปลาดิเอาเลยปลาปลา
ขอแกหัวด้วยผมเป็น
หัวแล้วละมากปานอันมกเด้อ
ได้เนี่ยพอได้น้องสีมก มันบ่
ลูกจะทำมันน่ะน้ำบ่
โทรศัพท์นะมาอีกกันโอเค
โทรศัพท์เปีย
นั่งนั่งมันโยดเลย
เฮ็ดไงตีซะไม่ต้องน้อยเนาะต้องน้อย
เนี่ยน้อยเห็นน้อยเนาะไม่ต้องน้อย
ต้องน้อยเห็น
อยากกินเลยแหละ
ๆลอย มินนี่
คือมาพี่แม่อยากกินไหม
เป็นวัดได้
คือมา
อยู่มาหน่อย
คือมาไปยิ่งขึ้นมาได้กระตุกติ๊กเลย
เดี๋ยวมาดิไปลงก่อน
นอนลอย
เดี๋ยวมาดิไปลงก่อนอยากมา
ไปไว้ เอ้ย
อาจารย์เยอะ
มาเด้อพี่น้องมากินขนมมกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแท้ เอาบ่ท่านได้สู้กับอันใจมันก็ได้นะพี่น้องเนาะ
ไอ้เจ๊
เพื่อสู้ก็คือสิ เบิด
ใจเบอร์ละตือ
ก็สิเบิดอันนี้ยังพี่น้องนี่
นั่นกิน
ซิม
อันเดียวเอาอีกก่อนที่พ่อกันแท้
พ่อข้างใส่อันนี้โลด เฮ้ย
ตัวข้างเดียวกิน
นี่คือใส่อันนี้โลดนี่
มีหลายคนเนาะมีแต่ย่าแล้วก็แม่ลุงดาวเนาะพี่น้องย่า
บ้านแล้วว่าอันบ้านเราจะเห็นบุญ
บ้านลูกสาวเรา เอออีลอยอยู่ไหน
เด้อมันจะแล้วพวกมันบ่อีเหี้ยมาใส่อีกอีกน่ะเดียว
เอานะ
มันเขามัน
ทาน้ำมันน้ำพี่น้องเอาน้ำมันพืชทามันจังบ่ติดใบตอง
ใบตอง
ถ้าน้ำมันใส่ไปโต๊ะพี่น้องเอ้ย
มันเป็นปวดขี่เรียบร้อย
รอ เอาบ่วงมาให้ย่านี่
ฮะ สองสาวพากันกินหยังเนาะ พากันกินหยัง โอ้ย เออ เพิ่นไปขอนำอันแม่ติงเพิ่น แล้วเพิ่นมาสู่เอื้อยกินพี่น้องเอ้ย พากันห่อ
เอาน้ำมันทาใบตอง
น้ำมันทาใบตอง
เฮ้ย ประจานเลยเฮ้ย
แซ่บได้เถอะ
นะ
ฮัลโหล
ซื้อมาเพิ่ม ซื้อมาให้ ผมใส่เงินมาได้เลย
ทางนั้นพะกางเต็นท์พี่น้องเอ้ย กางเต็นท์
มาแล้วอย่ามันเสียไปแล้ว เอาไว้เลย ข้างหลังแล้วทำมาอย่ามันเสียเลย มันเสียดอก มันลุกขึ้นมาไปแล้ว
มาหลายคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อเตรียม มื้ออื่นมื้อบุญพี่น้อง
เอาพันบาท เอาเขาไปปล่อย เอากล้วยเทศ เงินสองตู้
มันชิ้นมันเป็นอะไร โอ้ย เขาพันที่ตะกล้วยว่ะ มาก็มาออกกล้วย
เว้าเรื่องเลขกันพี่น้องเอ้ย
เว้าเรื่องเลข
บ่เต็นท์เขาว่าสิบ่ตั้งเต็นท์อยู่หน้าบ้าน ย่านบ่เห็นคน เขาคือไปตั้งอยู่หน้าบ้าน
นี่เด้ นี่แนมไปนี่นะ นี่เด้นี่
อยู่หน้าบ้าน
กูบ่มาตั้งอยู่เบิด
โอ้ บ่ลวงลายอยู่ ผู้เสิร์ฟเขา ผู้เสิร์ฟทางนี้ แล่นทางนั้นนะ อยาก
บ่อยากได้กินเลย
เอากัน
เนาะ กูบ่อยากกินเลย บ่อยากไปกินเลย
บ่อยากกินหยัง
บ่อยากกิน
โอ้ย อยากกินข้าวเนี่ย
กิน อยากให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ บ่อยากแยกย้ายนั่น
กินเป็นระบบระเบียบบ่
บ่อยากสิแตก บ่อยากพวกเขาเลยนะ กลัว
อย่าว่าเข้า
ผิดกฎหมาย เราบ่อยากสิแตก มันยาเขาแล้ว
น้ำมันเด้ไหมในเปิ้นน้ำมัน ทางใดเลยนี่ ทางใดเลย
ใส่อันนั้นมีสำลีบ่เฮ้ย เอาสำลีนะ
สำลีบ่มี
นี่ยายเจ้าก็ปลึกจากกัน
เอาใบตองน่ะขวดใส่กัน เจ้าเห็นได้ก็ได้นะ
ไม่ท่าตัวแหละ บ่วง
ใบตองน่ะ
เออ ได้ เอามาใส่น้ำมันน่ะ
ทางนี้เพิ่นขั่วหมู ย่าเอิ้นเพิ่นขั่วหมู ทอดหมูพี่น้องเอ้ย
ชุกหน่อยหนึ่ง ทางนี้เป็นผู้กิน ทางนี้เป็นผู้ขั่ว
ทอดไฟแห้งบ่ได้เด้อ กูขอลายคนมันมันอยู่
มันจะเป็นหยัง
ต้องจะลงไปไหน
อืม ทางหนึ่งวัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยทั้งกิน เพื่อห่อน่ะอิ่ม
ห่อแล้วนะอิ่มบ่
เออ เพื่อห่อแล้วน่ะอิ่ม
ให้ว่ากินน่ะ
แม่คือบ่ให้เขาทอดแต่ป้านะแม่ ฮะ ป้าเจ้าให้มุกนี่
ตอนแรกก็กิน เดี๋ยวมันย่างปลากาบหมักผ้า
ไอ้นี่มันเป็นปากกามะขามเนาะ
เราไปขี้ไก่ด้วยเนาะ
ผู้ใดเอาให้เจ้ากินนะซุย
นี่เด้ดิจับก่อนกลับก็เดี๋ยวคนแพงร้านที่ตอนบางไงแนมเห็นจิ้วแบบก้าปากและกลับก็มาแข้งถูกหล่น โน่แพงร้านบ่ตอน
นี่แพ้นี่
นี่ไอ้มอส นี่อยู่ในเตียงนี่แหละ
อ๋อนี่แล้ว
ย่อไปถอดไปทางมันนักเลย นี่กันเองโอเคเลยแหละมันเย็นดี แถมบ่มีขี้ฝุ่นปิ้วกับไปอีก
ไก่ทางเนาะคือสูงเนาะมันต่ำจุดลงมา
รื่นเข้าไป
ตองไปทางสามแข็งเนาะ
บ่เอาเต้นมาต่อนะที่เพื่อนจะต่อเพื่อนจะเต้น
สิพากันเห็ดกินเที่ยงพี่น้องมีลาบหมูมีลาบปลา
แม่เขาห้ามมานะ
อย่าแย่กันนะเฮาอ่ะ
บ่บ่แม่เจ้าอย่าไปใกล้ของน้ำได้ นี่มาข้างนอกพี่แล้วเอามากระต้มน้ำก็เลยเด้เขาก็ใส่เป็น
จุ้งเงื่อนพี่ เออแล้วก็จงไว้รองกลาง
เฮ้ยเอามาข้างเพื่อนนะเฮ้ย
นั่นเลยมห้า
เพื่อมันใจ
มองยอกขยอกฮะ
นี่ไปค่ะ
คนลายกันเนาะ
ใช่
ลายลายอยู่เนาะ
มองนอกก็สบาย
อันนี้คือ
ย่อมาเลยให้เขาย่อมาเลย
ปั้นขนม อาซุยพี่น้องเอ้ย
เออกูกินมาสิแนมหนาแนมล้างเขาว่ะเอา
เอาขี้
ของน้ำสูงเขาว่ะ
ไปอยู่คลองน้ำกูอยู่นะหงกินเลย
ได้แล้วหัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
จ้อยกับมันบ่
เออเราไปเอาหมักทั่วบักต้าเบ้า เพื่อเราจะไปเก็บหมักทั่วเพื่อจะมาเก็บหมักพริกอันน่ะผัก
เก็บนะคะมาแคมเพื่อน
เอามานั่ง
เออเยี่ยม เพื่อนแห้งแล้วบัดนี้ เพื่อนยามแห้งติด
เมื่อคืนนี้จะมา
ทอด ทอด
ทางในทอดหมูพี่น้องเอ้ย
เว้ยเพื่อนอะกูเห็นแล้ว
ทางผู้จักพากันเฮ็ดหยังเฮ็ดป่าคั่วป่าพี่น้องเอ้ย คั่วป่าผู้ล่างถ้วยกะล่าง ผู้ล่างกะล่าง อันนี้ต้มน้ำหัวป่าบ่หยัง
ต้มน้ำ
น้ำขี้ป่าบ่ ต้มน้ำขี้ป่าพี่น้องเอ้ย รับรองแซ่บแท้ ปลาทอดหมูนี่หมอแหลกนี่เบิดไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ความแซ่บบ่
นัวเลย
มักพอดีเลย
นัว
ต้องมักกระซิมเบิ่งค่ะ ต้องมาซิมมันก็เข้ม
หญ้าเพิ่นซิมเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังฮู้
เด็ด นั่งทอน
หื
ทอนนั้นคืนใส่ให้หญ้าแน่นะหญ้าจะออกมา
ใส่ร้อยใส่ร้อย
อันนี้สิอันนะพี่น้องเอ้ยสิอันหนึ่งขนม ขนมมก อันนี้ห่อขนมมกพี่น้องเอ้ย ใบตองและ ปลาทอดหมูพี่น้องเอ้ยทอดมันหมูทอดมันหมูกระดูกหมู แซ่บๆเลยนะพี่น้อง แม่น้องแทนกับสิเดลาคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนสบายดี